แล้วกดข้ามกันทำไมทั้งสี่คนเนี่ยตั้งสี่คนแต่ก็ตายหมดลำหรอกเขียวไปสิ ก็ปาดต่อหน้าก็บอกอยู่ว่าเขียวมัน ปาด
ไม่แต่เมื่อกี้เออเกแจ็คมันเดานะผมคิดว่าเกแจ็คน่าจะเดาเขียวว่านักล่านะแต่ถ้าเขียวเป็นอย่างที่แดงพูดจริงเขียวก็ต้องเป็นผู้คุมวิญญาณใช่ไหม จากที่ถ้าแดงไม่โกหกเลยนะ หรือไม่แดงก็เป็นวิญญาณที่จะโบยเขียวออกอันนี้ที่คิดนะที่คิดนะ พอเมื่อกี้เกแจ็คตายไปแล้วแน่นอนแหละ มันคงไม่เดาถูกแล้วมั้งเกแจ็คอะ อันนี้ที่คิดนะแต่เมื่อกี้ผมโหวตเขียว
ไอ้น้ำตาลไม่ใช่ฮีโร่เพชร มันเสียงแปลกๆแต่ไม่ใช่แน่นอนผมไม่ใช่ผมเป็นหมอผมบอกแล้ว ผมจะชุบไงแต่แดงกดก่อน แล้วผมก็ไม่ใช่นักล่าด้วย ผมเป็นหมอ มีแต่เข็มฉีดยาจะเอาเปล่า
เมื่อกี้เกน่าจะเดาคนอื่นถูกมากกว่า เออเกน่าจะยังอยู่นะ ม่วงอะวิญญาณมันไม่เชื่อม่วงเอง
เอางั้นก็ให้เกมันเดาอีกตัวดิ เกลองเดาดิ เกไปแล้วเกแจ็คไปแล้ว ใช่ไหมมันไป
นี่ไงแสดงว่าเหลือนักล่า เออ ตายสองศพเลยไม่เห็นกันเลยยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออผมยิงม่วงนะแต่อีกตัวหนึ่งนี่มันเป็นเป็นอะไรวะไอตัวมายากลน่ะเพราะว่ามันวาร์ปมานะใช่ไหม ใช่ดิเออแล้วไอแดงก็ทำทำทำห้อยอะไร มันก็เหลือน้ำเงินหรือเปล่าวะตัวเดียวอ่ะใช่ไหมน้ำเงินดิ ไม่มันเป็นในนั้นเป็นมายากลก็เหลือน้ำเงินตัวเดียวแล้ว น้ำเงินเกมน่าจะจบนะ ไอเรามันข้าวไม่ปลามันวันนี้ดวงดีนะเนี่ย ไอเรามันข้าวไม่ปลามันวางมีดยาง
เพชร
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาเลยนะผมอะไรผมบอกบทนั้น เฮ้ย คุ้นๆนะ สีเขียวคุ้นๆว่ะ แปลก